สรุปวันนี้ก็ไม่ได้เห็ด
บ่ได้หยังดอกเพิ่นหาแล้วเนาะ
แล้วก็ยุงกัดด้วยแม่
ยุ่งซื่อ
ยุงกัด
โคลา
เขามา เขามาเก็บเอาแล้ว เห็ดเขาก็มาเก็บเอาแล้ว
โคลาเธอเข้าไปหยังลูก ออกมาเด้อออกมาเด้อว้ายนอนน้ำแล้ว
นั่น
โคลา
<laughs> นี่แต่โคราชทางคลิปอ่ะ
เอาให้แม่มันนอนน้ำอีกนอนโตเบนแม่ น่ะ
เออ
มันนอนเบะแล้วนี่เด็กเซ็ง
<laughs> มันร้อนมันก็วิ่งตามแม่ไง นี่ครับ อยู่ จริงๆอ่ะมาตรงเนี้ย รู้สึกแบบ เขาเรียกรู้สึกอะไรอ่ะ รู้สึกผ่อนคลายจริงๆนะแม่ มันเหมือนแบบว่า มันออกมาแบบว่าไม่ต้องวุ่นวายอะไรเงี้ย
ชี ชีวิตเด็กท้องนาเนาะ
โอ้ แบบ
ชีวิตเด็กท้อง นา
เนี่ย
เกิดมา ท่ามกลางสายลมแสงแดดหลายรอบแล้วนะ
เออ
เอามันก็ถือกับชีวิตบ้านนาเนาะ
แม่น นี่นะครับ เอาร้องต่อให้จบเลย
อยู่กับพี่น้องร่วมท้องสองคนฝาแฝด ท่ามกลางสายลมแสงแดดที่แผดเผา อยู่กลางทุ่งนา
อืม
เช้าตื่นขึ้นตอนควาย แบกไทยไปทุ่งวังมุ่งนำกล้า กลิ่นโคลนสาบควาย ติดกายหน้าอายขายหน้า นุ่งดำสวมดำไรค่า วาสนาอาภัพอับจน เด็กท้องนา เกิดมาช่างเหมือนมีกรรม
เนี่ย
ตากแดดหน้าดำ ชอกช้ำหัวอกระทน ถึงใครจะว่า ช่างเขาพอเรามันจน เกิดมาทั้งที่เป็นคน กลัวอะไร กับเรื่องจนมี ชีวิตเด็กท้อง นา ศึกษาก็เพียงแค่ชั้นป สี่ อักษรตัวกอ ถึงห้อพอแล้วน้องพี่ จะจนข้นแค้นหรือมีไม่ใช่อยู่ที่ ปริญญา
เออ ฟังแม่ร้องบ่อยจนแบบว่าร้องได้แล้ว
เออพอว่ามันอัน
คือมันเข้ากับชีวิตเนาะ
มันเข้ากับบรรยากาศแล้วเขาสิไปลองว่าอันอันป่าคอนกรีตคนเกิดก็ไม่ได้หรอกเนาะ
ฟัง
อันนี้มันก็ป่าเมืองจริงๆนะคะอันนี้ก็ป่าจริงๆนะคะ
เออเออ <laughs> ชีวิตเด็กท้องนาจริงๆเนาะ
ชีวิตเด็กท้องนาชีวิตเด็กชาวไร่ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็อยู่อย่างงี้ทุกปีผ่านมา
ครับ
ห้าสิบแปดหนาวแล้วนะคะ
ห้าสิบแปดหนาว ห้าอ๋ออายุ
อ้าวยังบ่เก่งบ่เข้าใจง่ายเนาะ ห้าสิบแปดหนาวแล้วนะคะ
อ๋อ ก็อยู่แบบนี้
ก็อยู่แบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร
ชีวิตคนเราเนาะ ไม่เหมือนกันจริงๆ
บ่บ่คือดอกค่ะ
อันนี้มันป้ายอะไรนี่
ป้ายแบบตะกี้น่ะมันเป็นสระ สองพันห้าร้อย ไงแม่เอามาเฮ็ด
อะไรสารสองพันห้า
เพิ่นก็เลย สระ สองพันห้าร้อย มันเป็น เขาเอิ้นอีหยังนะ เขาเอิ้นมีงบมา สองพันห้าร้อย ก็ได้สระหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหน่วยแหละจังซี่แหม
รัฐบาลแต่ก่อนนั่นเหรอ
เออรัฐบาลเขาให้สระ สองพันห้าร้อย นะคะ
เนี่ยมันมีป้ายปักอยู่ตรงนี้ก็เลยงงอ๋อสระ
สระ สองพันห้าร้อย
สระน้ำ
ตั้งแต่พ.ศ. ห้าสิบเจ็ดค่ะมันได้กี่ปีแล้ว
สิบปีแล้วปีนี้หกเจ็ด
เออก็นี่เนี่ยสระสระสระตัวหน่วยนี่
อ๋อเขามาขุดให้ขุดให้แบบ
ได้สิบปีแล้ว ขุดให้เราก็ได้เสียเงินเหมือนเดิม ก็ สองพันห้าร้อย แล้วก็ค่าอยู่ค่ากินเออก็ตก สามพัน สี่พัน นั่นแหละ
อ๋อประมาณว่าขุดสระในงบสองพันห้าปกติจะเยอะกว่านั้นเหมือนเขาเหมือนเขาช่วย
เมน ปกติมันจะสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ยเออ
อ้าวจริงเหรอ ขุดสระหนึ่งอะนะ
เออ
อ๋อแต่ว่ารัฐบาลมาคือ ก็เหมือนลงความจำนงว่าอยากได้สระอ๋อก็เลยถามแม่ครับไม่รู้
อืม ใช่ มันมีงบเป็นงบสระ สองพันห้าร้อย มันเป็นของรัฐบาล
อ๋อสสสมัยช่วงนั้นเนาะก็เลยก็เลยก็เลยได้สระนี้ขึ้นมา
แล้วก็มีป้ายนี้ทุกคนนะคะตั้งแต่พ.ศ.
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดสิบปีแล้วโอ้
เนี่ยขนาดสระนี่ก็ยังสิบปีแล้ว
อืมสระสิบปี อ๋อตั้งชื่อได้นะเนี่ย
ซื้อว่าอย่าง
สระสิบปี
โอ้ยมันก็สิหลายกว่านั้นอยู่สระสองพันห้าร้อยจ้า
<laughs> เออสระสองพันห้า
อามีนาไปใส่นี่
ไม่รู้เดี๋ยว
มีนา ไม่หลงป่าเลยเดี๋ยว ยาดา
อ่ะดูดูแม่พาดูโซลาร์เซลล์หน่อยว่าน้ำแม่มีโซลาร์เซลล์นะเพราะบางคนเพิ่งเพิ่งมารู้ก็มี
เอา พอแล้วปิดไว้ตินี่
นี่นี่โซลาร์เซลล์แม่ติดโซลาร์เซลล์นะครับ
พอแล้วปิดไว้นี่ไงกุญแจน่ะ ถ้าเพราะว่า อ่าอีหยัง submerse แล้วเสียเพราะว่าเราเปิดไว้ตลอดไง
อืม
เปิดไว้ตลอดอันนี้เราจะปิดไว้
อ๋อ submerse ตรงนั้น
ค่ะ
ปกติมันจะไหลตลอดเนาะ
มันจะไหลตลอดเลยบัดนี้ถ้าถ้าตอนกลางคืนพ่อก็ไม่ปิดไงบัดนี้มันทำงานตลอดน้ำมันไม่ไหลมันก็เลยช็อต มันก็เลยใหม่
อืม
อันนี้เราต้องปิด เพราะน้ำมันเยอะแล้วเราก็ปิดไว้
อืม นี่ครับก็จะเป็นน้ำ บาดาลใช้น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำเราก็จะไม่ขาดไล่ขาดนานนะครับ
บ่ขาดหรอกค่ะ
เวลาจะ ทำมาหากินอะไร
เต็มไปหมดค่ะ น้ำฝนก็เยอะน้ำโซลาร์เซลล์ก็เยอะนะคะ
อุดมสมบูรณ์เนาะ
มามาเตนะ
ดูจากภูเขาท้องหญ้าก็รู้ครับ นี่